อังคารที่ผ่านมานะครับ นักเขียนชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบมากก็คือคุณ Sadogawa Jun นะครับเขาได้ทำการฆ่าตัวตายขึ้นในในเมืองใกล้ๆบ้านเกิดของเขานะครับผลงานของอาจารย์ Sadogawa Jun นะครับที่มีอยู่ในเมืองไทยเนาะก็จะมี The Punisher นะครับแล้วก็มีสาวน้อยต่อยหนักแล้วก็จะเป็นสาวน้อยต่อยหนักนาปาล์มนะฮะหรือสาวน้อยต่อยหนักเอ็นแล้วก็ จะเป็น เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ซึ่งวิบูลย์กิจกำลังพิมพ์อยู่ก็คือฮันสะสกายแต่ฮันสะสกายเหมือนที่ญี่ปุ่นจะจบแล้วมั้งครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าที่ญี่ปุ่นมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า อาจารย์แกฆ่าตัวตายไปก่อนที่เรื่องนั้นจะจบนะครับคือเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอะครับเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเรา ตายจากไปเพราะว่า การ์ตูนของอาจารย์แกเองเนี่ยผมตามมาตั้งแต่ผม ยังอยู่สวนกุหลาบอยู่เลยตั้งแต่ ตั้งแต่ผมยังเพิ่งย้ายมากรุงเทพใหม่ๆผม ไม่มีเพื่อนเอากันตรงๆนะคือ ผมย้ายมากรุงเทพเนี่ยหมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีเด็ก คือเด็กน้อยมากอ่ะไม่รู้จะไปเล่นกับใครก็มีอย่างที่เห็นมีการ์ตูนเป็นเพื่อนก็อ่านการ์ตูนเล่นคอมแต่สมัยก่อนนั้นน่ะคอมของผมยังไม่ดีเหมือนในปัจจุบันแล้วก็อินเทอร์เน็ตอย่างว่าครับมีอินเทอร์เน็ต ห้าสิบหก เค ทำอะไรได้ก็ได้การ์ตูนของอาจารย์แกนี่แหละครับ มาช่วยไว้ในอะไรหลายๆอย่างเนาะคือผมเข้าใจแหละว่ายังไงกันนั้นก็ต้องมีคนตายบนโลกแต่ว่าฆ่าตัวตายอ่ะคือ ฆ่าตัวตายคนเดียวอ่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เหงามากเลยนะก็หวังว่าอาจารย์จะมาหยอดเหรียญเล่นใหม่อีกรอบนะครับแล้วก็ ใน ดันสองหรือดันสามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แกไปไปอยู่อะเนาะ ผมว่าแกยังคงเขียนการ์ตูนอยู่ไม่งั้นก็ไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์แล้วออกมาสร้างรอยยิ้มให้กับ คนในสังคมอีกแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าทำอะไรบ้าๆอย่างฆ่าตัวตายอีก นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับอาจารย์ ไม่ว่าจะโลกคู่ขนานไหนก็แล้วแต่